ที่ผมปิดจำนวนเงินไว้เพราะว่ามันเป็นข้อตกลงระหว่างสมาคมกับคุณซิโก้ว่าเราจะไม่เปิดเผยรายละเอียดใน สัญญานะครับ ผมไม่อยากพูดสิ่งเหล่านี้นะครับน้องๆสื่อมวลชนผมต้อง ดีแคลร์ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น นี่เป็นสลิปนะครับการจ่ายเงินจ่ายคุณซิโก้ตั้งแต่ ผมจ่ายย้อนหลังให้ด้วย ผมเข้ามาทำงานเดือนมีนาผมจ่ายให้ตั้งเดือนกุมภา มันพิสูจน์ได้สิ่งอย่างนี้มันโกหกไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมเอาสลิปไปเอา bank payment มาดูมันก็จบแต่ว่าเราไม่อยากทำไปทำไมอ่ะ มันเหมือนกันทะเลาะกันน่ะแต่มันเมื่อมันมีคำถามผมก็ต้องชี้แจงผมไม่เคยออกมาพูดนะครับจนกระทั่งน้องมาถามเนี่ย
ทีมลงฝึกซ้อมที่นี่เป็นครั้งแรกครับเนื่องจากเมื่อวานฝนตก
Bung Nik pakai kopinya Vietnam kayak gini. Tapi Vietnam sama